ต่อไปเชิญคุณคมกฤตครับ สวัสดีครับคุณคมกฤต วันนี้มีอะไรมาบอกหมอเหรอ
หมอผมทนไม่ไหวแล้วใครๆก็ล้อชื่อผมว่าผมเป็นกะปิปลาร้าล้อว่าเหมือนหมากีวีล้อว่าเป็นหมามะพร้าวบ้าง
เฮ้ย ดูนั่นสิมะพร้าวยืนสี่ขาได้
หมามะพร้าว หมามะพร้าวพอ
โว้โว้ทำใจให้สงบก่อนนะครับคุณคมกฤต ที่นี่เราจะไม่ใช้คำสบถแบบนั้น
หมอคุณหมอคงไม่รู้หรอกว่ามันทำให้ผมหลอกหลอนขนาดไหน หมอคงไม่เข้าใจผมเป็นคาปิบาร่าผมชื่อคมกฤตผมมีความเป็นปัจเจกบุคคลเชกเช่นกับคนอื่นๆทำไมต้องไปเที่ยวว่าผมเป็นหมามะพร้าวหมามะพร้าวด้วย
เอาละคุณคมกฤต หมอเข้าใจนะว่าสิ่งที่คนอื่นพูดมันทำให้คุณรู้สึกแย่ หมอคิดว่าคุณมีความพิเศษนะ คุณมีคุณค่าในความเป็นหมามะพร้าว หมออยากให้คุณนำสิ่งที่คนอื่นพูดมาเปลี่ยนเป็นพลังบวกจะดีกว่า
หมอคิดว่าผมพิเศษอย่างนั้นเหรอครับใช่แล้วล่ะหมามะพร้าวช่วยด้วย ตัวอะไรเนี่ยอย่าทำเป็นเก่งนะเจอหน่อยพลังหมูกีวี
หมอว่าเราออกทะเลกันไปใหญ่แล้ว
ใช่ใช่
ฉันก็ว่างั้นแหละ
ไปเลยสุชาติ